มิตซูบิชิไททันครับ คันนี้เป็นรถแคปนะครับ มาเพิ่มแหนบนะครับ ซึ่งเอาแหนบของเดิมออกไปบ้างนะครับ แล้วก็เพิ่มแหนบ 20 มิลเข้าไปใหม่ 2 เส้น แหนบ 12 มิลเอาออกบ้างนะครับ เอาออกประมาณ 3 หรือ 4 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เซตใหม่ จัดแหนบขั้นกลางให้ใหม่นะครับประมาณนี้ เพื่อให้รับน้ำหนักได้มากขึ้นต้องเพิ่มแหนบครับ เหลือช่วงเด้งนิดหน่อย รถคันนี้ก็ต้องการไปแบกโดยตรงครับ ไม่สามารถที่จะทำช่วงเด้งให้ได้เยอะ นี่ฮะประมาณนี้ครับ
มาร์กไว้ใช่ไหม
แหนบก็ดัดโค้งให้นะครับ จัดแหนบใหม่ ใช้ลายกว่าเดิม ใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปด้วย โอ้โห เต็มสูบครับ
แต่น้ำตาลมากไป
ประมาณนี้ฮะ คันนี้ถ้าเห็นแหนบแบบนี้แล้วไม่ต้องถามนะครับว่าเขาเอาไปแบกเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกว่าเขาแบกเยอะฮะคันนี้สุดยอด เล่นกันทั้งวันครับคันนี้ฮะ เพราะว่าดัดแหนบจะช้าครับ คือเราจะต้องดัดแหนบช่วยด้วยนะครับ ดัดแหนบจะช้า เพิ่มแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ 2 แผ่นนะครับ แล้วก็จัดแหนบใหม่ ประมาณนี้ฮะ เขาใส่น้ำหนักแล้วนั่งเพลานะครับ ก็เลยต้องเพิ่มแหนบใหม่เข้าไป
ดึงจริงอ่ะ
นะฮะ ให้รับน้ำหนักได้อย่างที่เราต้องการ อันนี้เป็นเพลาลอยหัวสั้นนะ แต่เขาแปลงน็อตมาแล้วนะครับ แปลงน็อตมาใช้เป็นตัวน็อตใหญ่แบบนี้นะครับ ก็สามารถแปลงได้นะ
มันต้องแบบที่ก็
ฮะ ประมาณนี้ คันนี้เป็นรถแคปนะครับ ก็ถือว่าสุดๆอ่ะคันนี้นะฮะ <laughs> เขาใช้งานสมบุกสมบันมากๆนะครับ
มันแรงใช้ย่ำบล็อกเนี่ยนะก่อนให้วิ่งไวก่อน
โอ้โห
ใช้แป๊บยาว
มันนะ
ประมาณนี้ครับ
ตัวมันใหญ่เนี่ยปั๊มลมตัวนั้น
ไม่ออกขึ้นไปลงสองคนอ่ะเวลามันไม่ออก
โอ้โห สวยงาม เพิ่มแหนบได้นะครับ ถ้าเกิดว่ารถเราบรรทุกแล้วนั่งเพลานะครับ ถ้าเกิดว่าบรรทุกแล้วนั่งเพลา นะฮะลอยลูกยางนั่งเพลาเราก็สามารถที่จะเพิ่มแหนบได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาแหนบเป็นตัวแหนบ 12 มิลเนี่ยออกได้ คือเราใช้แหนบบางเอาออกนะครับ แล้วก็ใช้แหนบหนาเข้าไปแทนนะฮะ เราจะได้น้ำหนัก การแบกน้ำหนักได้เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็ของเดิมของเขานะฮะ โอเคเนาะสำหรับ Mitsubishi Triton ครับ Triton เป็นรถแคปนะครับ คันนี้น่าจะเป็นรถตัวสูง แล้วก็เขาย้ายเพลานะครับ ซึ่งเอามาทำเป็นตัวต่ำเลยแหละ <laughs> คือรถตัวสูงเอามาทำให้ต่ำนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาเสริมแหนบแล้วก็บรรทุกได้ เสริมแหนบบรรทุกได้ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ โอ้โห สุดจัดเลย แต่แหนบรุ่นนี้เป็นแหนบ6เซนนะครับ แหนบความกว้าง6เซน ก็เห็นเขาบอกว่ารถประมาณ4ปี5ปีนะฮะถ้าตัวรุ่นใหม่ๆแหนบ6เซนเนาะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็ แหนบ7เซนอยู่นะครับ เอาละขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้เราดูแลขอบคุณมากๆครับ